ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
อำเภอโคกโพชัย นายไพศาล สิงห์ตา ให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น อำเภอโคกโพชัย บ้านหนองหญ้าปล้อง
ตื่นแต่ตี 2
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นงานสำคัญที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมกันออมเงินเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนกิจชุมชน ให้สมาชิกสามารถกู้ยืมเงินไปลงทุนเพื่อประกอบอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ และยึดหลักคุณธรรม 5 ประการได้แก่ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจ ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคนในชุมชน โดยใช้สัจจะออมทรัพย์เป็นเครื่องมือในการสร้างวินัยการออมของสมาชิก
ให้พร้อม สร้างเราสร้างให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักสวนญาติ
รักแห่งพื้นดิน
รักในหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง สร้างชุมชนไม่บ่นเลย
งานเราเคยไม่ย่อหย่อน
เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด มาเรามา